สวัสดีครับผมพีระเกษมราชวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูความพร้อมของทีมบึงสามัคคีกับการแข่งขันรถไถทางเลนชิงแชมป์ประเทศไทยในปีนี้ตามผมมาเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับผลงานที่ผ่านมา
ก็ได้รางวัลรุ่น Open ครับและ
รุ่นโอเพ่น
และรุ่น Standard ครับประเภทสวยงามครับ
ประเภทสวยงามอีกจุดเด่นของทีมเราอยู่ตรงไหน
ก็คือเลือกใช้เครื่องยนต์คูโบต้า
ดียังไงครับพี่คูโบต้า
คือทนแรงแกร่งครับ
เครื่องยนต์เจ๋งๆแบบนี้ปีนี้
ต้องได้ที่หนึ่งครับผม
อย่าลืมมาร่วมรุ้นร่วมเชียร์ร่วมพิสูจน์ด้วยสายตาของคุณเองครับในการแข่งขันรถไถทางเลนชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่สองชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มีนาคมนี้ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครสวรรค์แล้วเจอกันนะครับ